สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับ วันนี้มาตอบลูกค้านะครับตอบคำถามลูกค้ากับคำถามที่ว่า ผมมีสระว่ายน้ำ indoor ครับสระว่ายน้ำอยู่ในบ้านในอาคารเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ คิว ต้องการที่จะมี heat pump หรือฮีเตอร์ไว้ใช้ในบ้าน ควรจะใช้รุ่นไหนดีครับที่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ด้วยประหยัดพลังงานครับเป็น full inverter แล้วก็ราคาไม่แพง วันนี้ครับลูกค้านะครับที่ถามเข้ามาครับท่านถามถูกที่แล้ววันนี้มีคำตอบให้แล้วก็มีสินค้าที่มาตอบโจทย์นะครับตอบคำถามของลูกค้าว่าใช้รุ่นนี้ดี แล้วก็ดียังไงแล้วก็ใช้ยังไงเปิดกี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับไขข้อกังขาทั้งหมดเลย เดี๋ยวตามผมมาดูครับการที่ทำให้น้ำมันอุ่นขึ้นไปนะครับจากอุณหภูมิน้ำปกติ เราจะมีอยู่สองตัวนะครับที่เราใช้อยู่หลักๆในวงการสระว่ายน้ำก็จะมีฮีเตอร์ ฮีเตอร์ก็คือเอาง่ายๆมันจะไม่มีตัวพวกเอ่อ เขาเรียกอะไรนะคอมเพรสเซอร์เหมือนแอร์นะครับ ฮีเตอร์เนี่ยง่ายๆเลยจ่ายไฟเข้าไปแล้วก็จ่ายเข้าขดลวดแล้วก็ทำงานแล้วก็ผลิตความร้อนออกมาเลย พวกนี้ครับข้อเสียคือกินไฟสูงมากนะฮะกินไฟสูงมากถ้าเทียบกับการ generate heat นะครับ capacity ที่เท่ากันนะครับกินไฟสูงมากแล้วก็พังเร็วนะครับ แต่ราคาก็ไม่เบานะราคาก็ไม่เบาเท่าไหร่นะราคาก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละแต่ว่า นะซื้อหาง่าย ตัวอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น heat pump ครับวันนี้ผมจะ ตอบคำถามด้วยเรื่องราวของ heat pump ครับ กับคำถามที่ว่าสระว่ายน้ำ ยี่สิบ คิว Indoor ใช้ heat pump รุ่นไหนดีเป็น Full Inverter ที่สำคัญครับ ทิ้งท้ายมาด้วย ราคาไม่แพงครับคุณวิชา วันนี้ครับมีคำตอบนะ ก่อนที่จะเราจะไปดูไปเลือกนะครับอุปกรณ์ต่างๆเราต้องมีวิธีการคำนวณนะครับเราจะเลือกอะไรก็แล้วแต่ครับอย่าให้ผิดหลักวิชาการอย่าให้ผิดหลักครับเราตามสโลแกนของพวกเราเลยครับ WinWinPool เราขายความรู้คู่สินค้าและบริการนะครับผมพยายามเหลือเกินที่จะให้เป็นแบบนั้นครับที่ผ่านมาถ้ายังไม่ตรงตามสโลแกนนี้ก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นทุกวันครับ เราขายความรู้คู่สินค้าและบริการด้านสระว่ายน้ำครบวงจรมากที่สุด เอาละมาดู heat pump กัน heat pump ในสูตรในการคำนวณ pool heating capacity ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลวัตต์เนี่ยนะครับเราคำนวณจากตรงนี้นะเราใช้สูตรนี้ ถ้าเป็นสระ indoor นี่ใช้สูตรนี้คำนวณแบบเป๊ะๆเลย heat loss มันจะมีน้อยนะฮะ ใช้สูตรนี้ได้เลย หนึ่ หนึ่งจุดหนึ่งหก คูณ pool volume ก็คือขนาดสระนั่นแหละ คูณ delta T ก็คืออุณหภูมิที่เราต้องการให้มัน heat up ขึ้นไปจากอุณหภูมิปัจจุบันของมันเนี่ยขึ้นไปกี่องศานะครับ แล้วก็เราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับนะอันนั้นคืออ่า delta T คืออันนี้เป็น temp นะอ่า T ตัวนี้ผมขอเขียนเป็นตัวเล็กแล้วกันนะจะได้เกิดข้อแตกต่างนะครับโอเค อันนี้อันนี้คือ temp อันนี้คือ time นะครับอ่ะเราใช้สูตรนี้นะครับ แล้วผมจะมาเลือกให้ดูนะวันนี้ครับแนะนำเป็น อ่าตัว Full Inverter นะครับ Heat Pump ของ La Swim ครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนำเข้านะครับอย่างเป็นทางการโดย WinWinPool ของเรา ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานได้ดีมากที่สำคัญราคาถูกมากๆ ประหยัดไฟมากๆ กว่ายี่ห้ออื่น Full Inverter ครับตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเลยรุ่นที่ผมจะเลือกให้วันนี้ครับสระเล็กๆแบบอย่างนี้ครับ ถ้าเราดูตามหน้าเว็บไซต์จะมีบอกเลยนะครับ รุ่นนี้ใช้สำหรับสระว่ายน้ำนะครับ เราเลือกรุ่นมาให้ดูก่อน เราเลือกรุ่นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเขียนรุ่นให้ให้ดูก่อนนิดนึงอ่ะยังไม่ได้เขียนรุ่นครับ ตัวนี้ อ่าถ้าเราดูตามหน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นรุ่น แอล เอ เอส ศูนย์ เจ็ด ขีด เค พี ขีด เอฟ ไอ ครับ เป็นรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ครับกำลังการผลิตตัวนี้ครับ Pool Heating Capacity เนี่ยตัวนี้ เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเราแทนตามสูตรเลยเลือกนะครับ รุ่นนี้ใช้สำหรับสระว่ายน้ำ สิบห้า ถึง สามสิบ คิวนะครับ ตามที่โรงงานระบุครับ สิบห้าถึงสามสิบ คิว ยี่สิบ คิว อยู่ใน range ของรุ่นนี้พอดี เรามาดูที่ว่าเราเลือกรุ่นนี้แล้วมันเข้าสู่สูตรของการคำนวณเนี่ยมันได้มาตรฐานไหม แล้วมันจะต้องถ้าใช้รุ่นนี้เราจะต้องเปิดกี่ชั่วโมง แล้วมันดียังไง ในทิ้งท้ายก็จะบอกว่ามันดียังไงด้วยนะครับ เราเข้าสู่สูตรคำนวณเลยนะครับสูตรนี้นะเราได้ ตัวนี้ เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ เจ็ด กิโลวัตต์ นะ pool volume ยี่สิบ คิว นะครับ ยี่สิบ คิว delta T เราต้องการให้อุณหภูมิเนี่ย ขึ้นไปเท่าไหร่ เราใส่ได้นะครับ สมมติว่า อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศา นะ หรือ ยี่สิบแปด องศา อุณหภูมิน้ำปกติ ถ้าเรา อยากให้มันขึ้นไปสัก เจ็ด องศาอะไรเงี้ยให้มันอุ่นขึ้น อ่าถ้าอยากให้อุณหภูมิมันต่างจากปัจจุบันขึ้นไป heat up ขึ้นไป เจ็ด องศา เราก็ใส่ใส่ตัวนี้เป็น เจ็ด นะครับ อ่า เวลาเรายังไม่รู้นะครับ เรามาดูที่ว่าการที่มัน start up ครั้งแรกเนี่ยให้มันได้ delta T เท่ากับ เจ็ด เนี่ย มันจะต้องทำงาน กี่ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จากสูตรเลย เราจะหา T ตัวนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่เรายังไม่รู้คือคือตัว T ตัวนี้นะฮะ T ตัวนี้ นะครับ คือ time เนี่ย เท่ากับนะ ตัวนี้ เราก็เอา T ขึ้นมาก็เอากิโลวัตต์ลงไปมันก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่งหก คูณ ยี่สิบ คูณ เจ็ด ใช่ไหมครับ หารด้วย เจ็ด นะ เจ็ดตัดเจ็ดเลยแล้วก็ได้เท่ากับ นะครับทีมงานกดให้หน่อยได้เท่าไหร่ครับ ผมประมาณนะยี่สิบสาม หน่วยเป็นชั่วโมงนะครับ ประมาณยี่สิบสามกว่าๆเนี่ย ถ้าเราต้องการ ถ้าเราต้องการ ถ้าเราใช้เครื่องรุ่นนี้นะครับ เนี่ย แอล เอ เอส ศูนย์ เจ็ด เค พี เอฟ ไอ เจ็ด เจ็ดกิโลวัตต์ นะต้องการ heat up ขึ้นไปให้อุณหภูมิแตกต่างจากเดิมเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับ เราจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับในครั้งแรกที่สตาร์ทนะครับเราใช้เวลาประมาณยี่สิบสามชั่วโมงประมาณนะครับยี่สิบสามชั่วโมงนี่คือคำตอบ ถามว่านานไหมครั้งแรกครับอาจจะดูนานหน่อยนะครับแต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ย มันจะทำ มันจะทำงาน heat up ขึ้นไปเนี่ย ใช้เวลานานไหมไม่นานพอมันได้ set point แล้วเนี่ยมันสามารถตั้ง set point ได้สมมติว่าเราอยากได้ใช่ไหมครับ อ่า สามสิบองศาหรือสามสิบห้าองศาอ่ะสามสิบห้าองศา อ่ะสมมติสมมติ อ่าเราก็ตั้ง set point ไว้นะครับถ้ามันตกลงมานะประมาณหนึ่งองศาเนี่ยนะหรือหรือเราสามารถ set up ได้ว่าเราให้มันตกลงมาเท่าไหร่แล้วเราให้มัน heat ขึ้นไปอีกนะ ก็หมายความว่าสมมติว่าเราตั้งไว้ให้มันลดลงมา หนึ่งองศาให้มัน heat up ขึ้นไปใหม่ ตัวนี้ตัวนี้ต้องใส่เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ delta delta T ตรงนี้ก็คือ เวลาที่มันได้ค่ามาตรฐานที่เราต้องการแล้วเนี่ย delta T ตัวนี้เราใช้แค่สมมุติว่าเราต้องการ heat up ขึ้นไปหนึ่งใช่ไหมครับ ก็อ่าเอาสมมุติว่าสามสิบก็ได้สามสิบองศาเราตั้งไว้สามสิบองศาถ้ามันต่ำลงมายี่สิบเก้านะถ้ามันต่ำลงมายี่สิบเก้าตัวนี้มันก็จะ heat ขึ้นไป delta T ตัวนี้เราใช้แค่หนึ่ง หนึ่งองศาผลต่างอลองดูนะครับลองใหม่นะว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่อ่า ตัวตัวนี้เลขตัวเลขคงเดิมหมดนะ ตัวนี้เป็น ส่วนต่างตัวนี้ครับเป็นเลขหนึ่งนะครับ delta T ตัวนี้เป็นเลขหนึ่งแคน ตามไม่ทันนะครับ สมมติว่าเราตั้งไว้เราอยากได้สามสิบองศาใช่ไหมมันตกลงมายี่สิบเก้า delta T หรือส่วนต่างของอุณหภูมิเนี่ยลดลงมาแค่หนึ่งเราใส่หนึ่งใช่ไหมครับในการที่จะ heat up ขึ้นไป อีกแค่หนึ่งองศาเราใช้เวลาเท่าไหร่นะสูตรนี้เลยอ่ะ ทีมงานกดให้หน่อย นะ หนึ่งจุดหนึ่งหกคูณยี่สิบ หารด้วยเจ็ด สามจุดสาม เห็นไหมครับ ถ้าเราเปิดอยู่ปกติมันตั้ง automatic อยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ เวลาที่มันตกลงมาแค่องศาเดียวเนี่ยมันก็ทำแค่ สามจุดสาม ชั่วโมง เรารอได้ไหมคือก่อนที่เราจะเล่นสมมติว่า เราจะเล่นเวลานี้เราให้มัน heat ไว้ก่อนเราตั้ง timer ได้ นะครับเนี่ยแล้วมัน heat up ขึ้นไปแค่ สามจุดสาม ชั่วโมงถามว่าถ้ามันต่างเยอะกว่านี้ นะครับอุณหภูมิเวลามันก็จะต้อง ทำใช้เวลายาวนานมากขึ้น เรารู้ว่าเราจะเล่นเวลาไหนเราตั้ง heat up ตั้งเครื่องเครื่องเวลาเครื่องนี้ให้ทำงานก่อนได้นะครับอ่า รุ่นนี้ครับเจ็ดกิโลวัตต์ใช้ได้ไหม ใช้ได้ดีครับเพราะว่าตัวนี้สิบห้าคิวถึงสามสิบคิวโดยประมาณของเรายี่สิบคิวครับ indoor นะ ก็ถ้า heat ครั้งแรก ยี่สิบสามชั่วโมงครับได้ นะอุณหภูมิเจ็ดองศาถ้าว่า เราต้องการ delta T ที่แตกต่างจากนั้นต้องการ heat up ขึ้นไปนิดหน่อยก็ใช้เวลานิดหน่อยนะครับใช้สูตรนี้ในการคำนวณครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้แล้วก็พอเหมาะพอเหมาะกับสระ indoor ยี่สิบ คิวนะ และคำถามต่อไปว่าถ้าเป็น outdoor นะ outdoor เนี่ยนะ เรา ยังเลือกรุ่นนี้อยู่ได้ไหม ถ้าเราเลือกรุ่นนี้นะครับยังเลือกรุ่นนี้อยู่ใน heat up ตัว time เนี่ย นะครับตัว T ตัวนี้มันจะต้องใช้เวลายาวนานขึ้นเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมี heat loss ที่เยอะมากกว่าในระบบปิดใช่ไหมครับมันเป็นระบบเปิด heat loss มันเยอะ นะถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเราคำนวณกันง่ายๆเลยก็คือ เราคำนวณเผื่อนะเราคำนวณเผื่อไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเลือกสมมุติเราเลือกแล้วรุ่นนี้นะยี่สิบ คิวนี่เราเลือกเจ็ดกิโลวัตต์ นี่เราเลือกเจ็ดกิโลเจ็ดกิโลวัตต์เลยนะ ถ้าถามว่า outdoor ถ้าบอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณบิชาว่าถ้าคำนวณนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ อีกรุ่นหนึ่งสำหรับสระว่ายน้ำ นะครับที่เป็น outdoor แปดจุดสี่ กิโลวัตต์ นะครับ แปดจุดสี่ กิโลวัตต์ มันมีรุ่นถัดไปที่อยู่หน้าเว็บไซต์ให้เราเลือกนะครับถ้าเป็น outdoor นะครับ ก็จะเป็นนะ A L A S ศูนย์ เก้า ขีด เค พี ขีด เอฟ ไอ รุ่นนี้กี่กิโลวัตต์ครับเก้ากิโลวัตต์ นะ เก้ากิโลวัตต์จะเหมาะกับสระ outdoor นะครับเจ็ดกิโลวัตต์เหมาะกับสระ indoor ง่ายไหมครับราคา อ่ะเดี๋ยวดูราคาให้อีกทีนึงนะครับ ราคาเจ็ดกิโลวัตต์เดี๋ยวเขียนให้ เจ็ดกิโลวัตต์นะ ราคาหน้าเว็บไซต์ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ ผมจดมาคร่าวๆอยู่ สี่เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์ นะครับอ่ะ ราคาพิเศษนะ เนี่ยน่าใช้มาก ไม่มีหรอกในประเทศไทยที่ราคา heat pump ตัวดีๆแบบอย่างเงี้ยราคาเท่านี้ ครั้งแรกของประเทศนี้นะฮะ สี่เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์ นะ heat pump ไม่ใช่ฮีเตอร์นะ heat pump ประหยัดไฟแล้วก็ใช้งานได้ นะครับยาวๆเลย นะถ้าเป็น outdoor ล่ะ เก้ากิโลวัตต์ครับเอาราคาเกินขึ้นไปอีกนิดนึง หกสี่ เจ็ดห้าศูนย์ ใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงประหยัดพลังงานนะครับเนี่ยเจ็ดหรือเก้าสมมติว่า เราใช้ indoor อยู่แล้วอยากได้เก้าได้ไหมไม่ผิดกติกาครับราคาแพงขึ้นเท่านั้นเองนะเลือกได้ทั้งสองมีสินค้าเลยตอนนี้นะครับสั่งจองได้เลยนี่ก็จะใกล้ถึงหน้าหนาวแล้ว มีคำถามมาผมตอบให้พร้อมทั้งโปรโมชั่น จัดรุ่นให้ได้ตรงตามหลักวิศวกรรมหลักการคำนวณเลยนะเป๊ะๆนะ สุดยอดมากได้ราคาดีไปด้วยแล้ว ที่คุณปรีชาบอกว่ามีไฮไลท์ที่บอกว่า นอกจากเลือกทุกอย่างได้ดีแล้วเนี่ยเหมาะสมแล้วเนี่ยการคำนวณทุกอย่างเป๊ะ มันมีดีอะไรอีกตัว Full Inverter นะครับ Pool Heat Pump ตัวนี้ รุ่นนี้ครับ ใช้ Wi-Fi ได้ด้วยเราสามารถดูมอนิเตอร์ข้อมูลรวมไปถึงดูการทำงานของ Heat Pump ตัวนี้ผ่านทางนะครับ Wi-Fi สมาร์ทโฟนได้เลยมันสามารถที่จะลิงก์นะครับใช้แอปพลิเคชันครับดาวน์โหลดแอปแล้วก็นะครับปรับจูนกันนะครับให้มันปรับจูนกันแล้วก็ สามารถใช้ได้เลยนะครับ อันนี้คือ ไฮไลท์ในช่วงท้ายยี่ห้ออื่นนะครับยังไม่มีครับยังล้าหลังอยู่แต่ราคาสูงเวอร์เวอร์กว่านี้นะครับนี่ลาสวิมครับตัวนี้สุดยอดผม test มาแล้วผมใช้งานมาแล้วครับใช้ดีครับ นะ น่าเก็บไว้ใช้ที่สำคัญครับตัวนี้ เจ็ดกิโลวัตต์เก้ากิโลวัตต์ที่ผมกำลังคุยอยู่ทั้งสองรุ่นนี้ครับ เป็น single phase สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับไฟบ้านเรานะครับใครที่ไม่มี ไฟที่เป็นสามเฟสก็ใช้ได้ที่สำคัญครับสเปคนี้ครับถ้าเป็นรุ่น เจ็ดกิโลวัตต์เนี่ยกินไฟประมาณนะ รุ่นนี้ประมาณไม่เกิน สี่จุดแปด สี่จุดแปด แอมป์นะครับ เจ็ดกิโลวัตต์ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นถ้าเป็นรุ่นอื่นนะ กินไฟแบบเวอร์ๆนะ นะ ก็เอาง่ายๆก็ได้ถ้าถ้าคำนวณเจ็ดกิโลวัตต์ทั่วไปใช่ไหมถ้าคำนวณตามสูตรนะครับ basic ของไฟฟ้าเลยแต่ผมขออนุญาตคำนวณให้ดูนะเจ็ดกิโลวัตต์ก็คือ เจ็ดพัน วัตต์นะผมคำนวณให้ดูนะถ้าเป็นฮีเตอร์นะครับคำนวณแบบนี้เลย เจ็ดพัน วัตต์ นะจากสูตร P เท่ากับ ไอ วี นะครับ I ก็เท่า I เท่ากับ P ส่วน V นะ I เท่ากับ P ส่วน V ก็เท่ากับ เจ็ดพัน หารด้วยสองร้อยยี่สิบทีมงานกดให้หน่อยครับ เจ็ดพัน หารด้วย สองร้อยยี่สิบ นะ เราจะมาดูว่าถ้าเป็น ฮีตเตอร์นะครับ ถ้าเป็นฮีตเตอร์ มันจะกินกระแสเท่าไหร่ ถ้า เจ็ด กิโลวัตต์แบบนี้นะ
สามสิบเอ็ดจุดแปด
นะครับ สามสิบเอ็ดจุดแปด แอมป์ครับ ต่างกันเยอะไหมครับ อันนี้เรากำลังอยู่กันคนละโลกเลย ระหว่าง สามสิบเอ็ดจุดแปด แอมป์กับ สี่จุดแปด แอมป์ อันนี้ ฮีตเตอร์นะครับ ถ้าเป็น เจ็ด กิโลวัตต์ อันนี้ heat pump ครับ เจ็ด กิโลวัตต์ สี่จุดแปด แอมป์ เห็นไหมครับ ใช้งานได้จริงใช้งานได้ดีประหยัดพลังงาน นะครับ นี่คือความสุดยอดของ heat pump หนาวแล้วครับ มีไว้ใช้ ทักษะที่ใหญ่กว่านี้ต้องฝากติดตามตอนต่อไปนะครับ ผมจะมี รีวิว คำตอบคำถามนะครับ ถ้ามีใครถามเข้ามาอยากได้รุ่นไหนก็ถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะ วันนี้ ยี่สิบ คิว indoor เจ็ด กิโลวัตต์ outdoor เก้า กิโลวัตต์ครับ เอาไปใช้ สอง รุ่นนี้มีหน้าเว็บไซต์ที่สำคัญ Full Inverter ตัวนี้ครับ มี Wi-Fi ด้วย สุดยอดไหมครับ เจ๋งมากๆ ก่อนจากกันครับ ดูวิธีการติดตั้งนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับ พูลนะ ก็สูบขึ้นมาปั๊ม ปั๊มกองเรานี่แหละ นะ เรามีอยู่แล้ว ถ้าเราจะติดเพิ่มเติม ก็ใช้ปั๊มตัวเดิมได้นะครับ ใช้ปั๊มตัวเดิมได้ แล้วก็ปั๊มกองเรามีอยู่แล้ว ถ้าจะติดตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็เฉพาะส่วนนี้ครับ ที่ต้องซื้อเพิ่มเติม นะ ถูกไหม มันจะต้องมีวาล์วบายพาสด้วยนะ อันนี้จะเป็นท่อเข้าที่อยู่ด้านล่างนะครับ ท่อจ่าย ถ้าเราดูที่เครื่องมันจะมีตัว union ของมันเนี่ยมันจะมี แถบสีแดงๆอยู่ หมายความว่าตรงนี้ เป็นท่อน้ำร้อนแล้วนะครับ ท่อน้ำอุ่นแล้วนะครับ ตัวนี้ เนี่ยต่อแบบนี้ น้ำเข้าน้ำออกครับ in out นะครับ แล้วมีวาล์วบายพาสไว้ ถ้าปั๊มเดิมของเราตัวใหญ่อยู่แล้ว เราเปิดวาล์วบายพาสของเราเยอะๆ ให้น้ำผ่านตัวนี้แค่นิดหน่อย ถ้าเป็นรุ่น เจ็ด กิโลวัตต์ครับ เขาต้องการน้ำที่วิ่งเข้าเครื่องเนี่ย สอง คิวถึง สี่ คิวต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าปั๊มแรงม้าสูงๆ ปล่อยเข้าตัวนี้เต็มๆเลยเนี่ย เวลาที่มันสัมผัส กับความร้อนน้ำกับความร้อนกับตัว heat เนี่ย มันมีน้อย โอกาสที่น้ำจะอุ่นมีน้อยมากครับ เราหรี่วาล์วนะครับ เปิดวาล์วตัวนี้ครับ ให้น้ำเข้านิดเดียว สองถึงสี่ คิวต่อชั่วโมงโดยประมาณ แล้วก็ลองเล่นดูครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ลองเล่นดูได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการใช้ปั๊มตัวเดิมครับ ถ้าเราจะใช้ปั๊มตัวใหม่แยกต่างหากนะ ใช้ปั๊มตัวใหม่แยกต่างหากทำได้ไหมคุณปิชาทำได้สิครับ ทำได้เลยนะฮะ แต่ว่าต้องมีคอร์สเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะ เออผมเขียนตัวอย่างให้ อันนี้ปั๊มตัวใหม่นะ ก็วิ่งมานี่เลยครับ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยว ถ้าเราจะใช้ปั๊มตัวใหม่นะ ตัวนี้ตัดออกเลยครับ นะ ก็ แต่ว่าเราต้องเดิน เดินท่อตัวใหม่นะ ถ้าเราทำแบบนี้นะมาเข้านี่ใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ นะครับถ้าเป็นแบบนี้ ตัวเดิมเขาก็จ่ายของเขาไปอยู่แล้วนะ ปั๊มตัวนี้ จะต้องแรงม้าต่ำๆนะ คือยังไงซะคิวน้ำจะต้องไม่เกิน สองถึงสี่ คิวต่อชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับนะ อันนี้คือกรณีที่เราใช้ปั๊มตัวเดียวแยกต่างหากนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่อยาก เสียปั๊มหลายตัวก็ใช้แบบเดิมนะครับวันนี้การบรรยายในเรื่องการตอบคำถามของเรื่องการเลือกใช้ heat pump นะครับให้พอดีพอดีนะครับคุณภาพดีมากๆประหยัดพลังงานมากๆใช้งานได้จริงใช้งานได้ยาวๆนะครับก็คิดดูดิสามสิบเอ็ดแอมป์กับ สี่จุดแปด แอมป์ถ้าเปิดนานๆค่าไฟมันจะเป็นยังไงครับ วันนี้ครับ ตอบคำถามชัดเจนนะยี่สิบ คิว ถ้าเป็น indoor ใช้เจ็ดกิโลวัตต์ครับแบบ heat pump นะครับไม่ใช่ฮีเตอร์ เป็นตัวอย่างนี้เลยครับหน้าตาแบบอย่างนี้เลยและที่สำคัญครับ ประหยัดไฟจริงไหมการประหยัดพลังงานครับประสิทธิภาพของเครื่องใช้ไฟฟ้าระดับ A ครับประหยัดพลังงานระดับ A ถ้าสินค้าไม่ได้มาตรฐานครับอาจจะมีระดับ B ระดับ C แบบอย่างนั้นเลยนะครับดูนี่เลยครับระดับ A สุดยอดมากครับตัวนี้ประหยัดพลังงานใช้งานได้จริงครับแล้วก็ที่สำคัญครับมี Wi-Fi สามารถใช้นะครับ Wi-Fi ได้ด้วยดูการทำงานของเครื่องผ่านสมาร์ทโฟนว่าตอนนี้อุณหภูมิในสระว่ายน้ำของเราเท่าไหร่นะครับเราดูได้เลยครับมีอุณหภูมิบอกชัดเจนเลยก่อนที่เราจะลงเล่นเราเช็คอุณหภูมิที่ หน้าจอมือถือได้เลยครับ ว่าอุณหภูมิของน้ำมันพร้อมแล้วหรือยัง ถูกต้องไหมครับมีความแม่นยำสูงมากกว่าที่เราจะใช้ portable ที่เป็นตัววัดอุณหภูมิที่แบบจุ่มแบบเข็มอะไรต่างๆไม่แม่น อันนี้เราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับดู อุณหภูมิก่อนลงเล่นน้ำได้เลยถ้ายังไม่ได้อุณหภูมิครับ ถ้ามันอุณหภูมิตกลงมานิดเดียวครับเราใช้ให้เวลาเครื่องมัน heat up ขึ้นไปก่อนลงเล่น การที่น้ำอุณหภูมิปกติดี การเจ็บป่วยของเราหรือของเด็กของลูกเราก็มีน้อยลงนะครับอุณหภูมิมีส่วนสำคัญมากวันนี้ผมพิชาต้องจากลาไปก่อนครับ กับการบรรยายเลือกรุ่น heat pump ให้เหมาะสมได้ดีที่สุดที่สำคัญครับมีโปรโมชั่นมีของนะครับจับจองเป็นเจ้าของได้เลยก่อนที่หน้าหนาวนี้จะมาถึงครับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ